ในช่วงที่เศรษฐกิจฟื้นตัวแบบนี้นะครับเราจะได้ยินมักจะได้ยินการสนใจมีความเข้าไปลงทุนในหุ้นของไทยหุ้นของต่างประเทศนะครับแต่ว่า หุ้นหลักๆที่เรา นักลงทุนไทยคุยกันก็ต้องพูดถึงหุ้นไทยนะครับก็เราจะดูดัชนีที่เป็น SET50 SET100 นะครับ ส่วนหุ้นต่างประเทศเราก็จะแน่นอนนะครับอันดับหนึ่งเราก็สนใจที่ตลาดนิวยอร์กตลาด NASDAQ โดยการที่ดูดัชนี S&P 500 นะครับ ดู NASDAQ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องบอกกันว่าในตอนที่เศรษฐกิจฟื้นตอนนี้นะครับในฝั่งยุโรปก็น่าสนใจไม่น้อยเลยเพราะว่า ฝั่งยุโรปนะครับเกิดมาตรการ ป้องกันนะครับหรือว่าการจัดการกับโควิดได้ดีมากๆเลยนะครับหลายประเทศเนี่ยก็เปิดประเทศแล้วให้คนเข้าไปดูฟุตบอลได้เต็มสนามมีการจัดคอนเสิร์ตก็คือสภาพเศรษฐกิจนะครับกลับมาหมุนเวียน ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นตลาดที่ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวเลยเพราะว่าเขาสามารถที่ฟื้นตัว จากการทำโควิดได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฉีดวัคซีนระบบสาธารณสุขของเขานะครับเพราะนี้ถ้าถามว่าปกติเวลาเราคุยกับนักลงทุนไทยนักลงทุนไทยก็ตอนเช้าก็มักจะพูดแต่ ดัชนีของฝั่งลาวดัชนีของฝั่งอเมริกาดัชนีของญี่ปุ่นนิเคอินะครับดัชนีของเยอรมันเนี่ยก็จะได้ยินว่า DAX นะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะมีดัชนีอยู่2ตัวที่ผมมาฝากน่าสนใจสำหรับใครที่สนใจที่จะไปลงทุนในหุ้นในฝั่งยุโรปนะครับตัวแรกก็คือตัวที่ชื่อว่าตรง ยุโรป STOXX600 นะครับอันนี้คือเขาก็จะใช้หุ้นนะครับ600ตัวเลยจะเป็นหุ้นเล็กกลางใหญ่ใน17ประเทศของยุโรปมาเป็นตัววัดอารมณ์เหมือนกับ SET50 SET50 เราก็ใช้หุ้น50ตัวในประเทศไทยนะครับนี่เขาก็จะเป็นหุ้น600ตัวนะครับใน17ประเทศในฝั่งยุโรปประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับประกอบด้วย ออสเตรียนะครับเบลเยียมเดนมาร์กฟินแลนด์นะครับฝรั่งเศสเยอรมันไอซ์แลนด์อิตาลีลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์นะครับนอร์เวย์โปแลนด์นะครับโปรตุเกสสเปนสวีเดนสวิตแล้วก็สหราชอาณาจักรนะครับก็ UK ด้วยนะครับซึ่งโดย 75% ของการนำมาคิดในการลงทุนก็แน่นอนครับเป็นตลาดใหญ่ตลาดของ UK นะครับตลาดฝรั่งเศสแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์รวมถึงเยอรมนีด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นดัชนีตัวแรกนะครับคือ ยุโรป STOXX600 นะครับส่วนตัวที่2จะคล้ายๆกันแต่ว่าจะน้อยลงมาหน่อยก็คือจะเป็นตัวชื่อว่ายุโรป STOXX50 นะครับก็ชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับก็ใช้หุ้น นะครับที่เป็นหุ้น blue chip แต่นี้จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับหุ้น blue chip จำนวน50ตัวนะครับจาก8ประเทศนะครับตะกี้17ประเทศนี้เหลือแค่8ประเทศนะครับประกอบด้วย ยุโรปนะครับในโซนยุโรปก็คือจะมีเบลเยียมนะครับฟินแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมนีนะครับไอซ์แลนด์อิตาลีเนเธอร์แลนด์แล้วก็สเปนนะครับโดยที่ 80% นะครับก็จะนำดัชนีของหุ้นในส่วนที่เป็นฝรั่งเศสเยอรมนีเนเธอร์แลนด์นะครับมาทำการคิดนะครับนี่ก็เป็น2ดัชนีที่น่าสนใจนะครับที่เวลาใครจะลงทุนหุ้นยุโรปเนี่ยอาจจะสามารถไปดูพวกกองทุน ETF อะไรต่างๆที่เขาไปลงทุนในดัชนีพวกนี้ก็ได้นะครับรวมถึงกองทุนไทยหลายกองทุนที่มีเอาไปลงทุนในหุ้นยุโรปเนี่ยก็ท่านอาจจะดูได้ว่าเขาเอาไปลงทุนในกองทุน ดัชนีของพวกนี้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปตามข่าวสารเจาะหุ้นเป็นตัวตัวหรือเจาะเป็นประเทศนะครับ ใช้ดัชนีรวมเลยก็จะมีความง่ายขึ้นนะครับ ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมนะครับ ให้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมานะครับ ในภาษาการเงินที่พูดฟังง่ายๆนะครับเล่าพี่เล่าให้น้องฟังน้องเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังเป็นลูกเป็นหลานเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับ ในภาษาการเงินซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวเราแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ผมนิษณาต กลิ่นทองคำสวัสดีครับ